วันนี้ปุ้ยมีกางเกงผ้าชีฟองทรงสวยๆใส่ได้ทุกลุคทุกสไตล์จากแบรนด์ Bluecherry มาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ กางเกงของเรานั้นทำมาจากผ้าชีฟองเนื้อทราย ซึ่งให้คุณสมบัติที่ใส่และนุ่มพลิ้วเบาสบายผิวมากๆเลย ด้านหน้านะคะจะเป็นลักษณะเป็นเอวปีนค่ะ สูงประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นขอบเอวยางยืดค่ะ ใส่และทรงสวยเก็บทรงมากๆเลย กางเกงของเราจะมีทั้งสองแบบทั้งขาตรงและทรงขาบานนะคะ พี่ๆสามารถนำกางเกงของเรานะคะ มา match ได้กับเสื้อหลายๆสไตล์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อที่เป็นลายดอกหรือเป็นลายผ้าพื้นค่ะ เพราะกางเกงของเราเนี่ยเป็นทรง basic ใส่ได้ทั้งสาวไซส์เล็กแล้วก็สาวไซส์อวบทรงสวยมากๆเลยนะคะ ใส่แล้วช่วยพรางหุ่นมากๆเลยค่ะ และไอเทมเด็ดที่ปุ้ยอยากแนะนำนะคะ ก็คือเสื้อชีฟองของร้านเรานะคะ มีแบบให้เลือกหลากหลายมากๆเลยค่ะ พอมาใส่ match กับกางเกงนะคะ เข้ากันดีๆค่ะ และตอนนี้นะคะ มีโปรเซ็ตคู่ด้วย พี่ๆสามารถทักถามแอดมินเพื่อสอบถามโปรได้เลยนะคะ